สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอการใช้งาน Trace Table นะครับสำหรับวิเคราะห์อัลกอริทึมนะครับซึ่งจะเป็นข้อสอบวิทยาศาสตร์ของม .3 นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งการใช้งาน Trace Table นะครับก็จะทำให้เราเข้าใจนะครับเรื่องของการจดจำค่าของตัวแปรนะครับว่าค่าของตัวแปรแต่ละค่าเนี่ยในปัจจุบันมีค่าอยู่เท่าใดนะครับ ในโจทย์นะครับจะมีตัวแปรอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับก็คือตัวแปร x และตัวแปร y นะครับตัวแปร x จะเก็บค่า สี่ นะครับส่วนตัวแปร y จะเก็บ เก้า นะครับข้อสามนะครับจะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขว่า x น้อยกว่า y หรือเปล่านะครับถ้าน้อยกว่าจะให้ทำข้อ สามจุดหนึ่ง จนถึง สามจุดสาม นะครับ ในข้อ สามจุดสอง นะครับก็จะมีเงื่อนไขย่อยไปอีกนะครับว่าถ้าตัวแปร x มีค่าเท่ากับสองนะครับหรือ สี่ หรือ ห้า นะครับก็จะให้ทำข้อย่อยนะครับ สามจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ และข้อ สามจุดสาม นะครับก็จะเป็นการให้กลับไปทำในข้อ สาม อีกครั้งนะครับ เมื่อข้อ สาม เป็นเท็จนะครับก็จะลงมาทำข้อ สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะครับ x มีค่าเป็น สี่ นะครับเราก็จะเขียนลงในตารางนะครับ y มีค่าเป็น เก้า ข้อ สาม ถ้า x มีค่าน้อยกว่า y นะครับให้ทำนะครับ สามจุดหนึ่ง จนถึง สามจุดสาม นะครับ เริ่มทำที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ เพิ่มค่า x ไปอีกหนึ่งค่า x ก็จะมีค่าเป็น ห้า นะครับ มาตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ว่า x มีค่าเป็น สอง นะครับ หรือ สี่ หรือ ห้า นะครับ ถ้ามีค่าตรงตามนี้นะครับ ก็จะให้ลดค่า y ลง สาม นะครับ ค่า y ก็จะลดลงนะครับ สาม ก็จะเหลือ หก นะครับ จาก เก้า ลดลง สาม จะเหลือ หก นะครับ ข้อ สามจุดสาม นะครับ กลับไปทำข้อ สาม อีกครั้งนะครับ x น้อยกว่า y นะครับ ตอนนี้ x มีค่าเป็น ห้า นะครับ ก็ยังน้อยกว่า y นะครับ ก็จะลงมาทำในข้อ สามจุดหนึ่ง นะครับ ให้เพิ่มค่า x ไปอีก หนึ่ง นะครับ x จะมีค่าเป็น หก ครับ ข้อ สามจุดสอง นะครับ ตรวจสอบค่า x มีค่าเป็น สอง เป็น สี่ หรือเป็น ห้า นะครับ ข้อนี้จะไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ จะไม่ลงไปทำ สามจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ มาทำที่ สามจุดสาม นะครับ ให้กลับไปทำที่ข้อ สาม อีกครั้งนะครับ เป็นการเช็คเงื่อนไขนะครับ ตอนนี้ x นะครับ เป็น หก นะครับ y ก็เป็น หก นะครับ หก น้อยกว่า หก จึงทำให้ตรงนี้นะครับ เงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ก็จะไม่ทำใน สามจุดหนึ่ง จนถึง สามจุดสาม นะครับ ก็จะจบ การทำงานนะครับของข้อ สาม นะครับ และก็มาทำงานในข้อ สี่ นะครับ ข้อ สี่ นะครับ ให้แสดงผลบวกนะครับของ x บวก y นะครับ x ตอนนี้มีค่าเป็น หก นะครับ y มีค่าเป็น หก ผลรวมก็จะได้ สิบสอง นะครับ สำหรับการใช้งาน Test Table นะครับในการวิเคราะห์อัลกอริทึมนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังมีวิดีโออีกมากมายนะครับ ในการวิเคราะห์อัลกอริทึม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ